สวัสดีทุกคนนะผมยินดีต้อนรับสู่จัดซัดทุกข่าวแล้วใน EP นี้วันนี้เราจะมาพูดถึงงาน Valorant Offline Official งานแรกที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ ก่อนที่เราจะเข้าใน detail นะผมมาดูคลิปจากทาง Valorant Esport Thailand กันก่อนดีกว่า เกี่ยวกับงาน ascension ที่จะเกิดขึ้นในกรุงเทพ เฮียเปิดมาก็เท่แล้วว่าเอาจริง
Really, really
เปิดมาเฮียต่อยมวยเฮียก็เท่สั่นแล้ว
tons of talent on this team. You can see them when they're gelling, when they're
เชีย
so very well.
The door is open for these new teams coming into the league to really make an impact.
โหโคตรลงทุนไอสัตว์ เฮ้ย เป็นใครคุง เชีย
And it works! Oh! They will make it happen! Bossy, the only one left.
นักแสดงคือใครวะนี่จำไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
Back. Watching it, they've got five peeking and springing out of nowhere.
เท่วะ เชีย เชีย เท่สัตว์ ชีช อุ้ยสวยมากที่ประเทศเรามันสวยเกินเอาจริง
How on earth does Alpha get that?
Damn.
VCT Ascension Pacific.
We'll see you in Bangkok, Thailand.
See you in Bangkok, Thailand.
Look at this.
This is going to be so fun.
เท่มาก vct Ascension Pacific Bangkok Thailand ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนถึงวันที่ 9 กรกฎาคมนะผม คือถ้าเราดูอย่างเงี้ยเราจะอาจจะเห็นไม่ชัดว่ามันจัดที่ไหนใช่ไหม แต่ก็เลยแคปมาแล้วก็ซูมให้ทุกคนดูครับผม เขียนว่า QSNCC หรือว่า ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองนะครับผมก็จะจัดตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนถึงวันที่ 9 กรกฎาคม แล้วทุกคนก็คงถามจัดเหมือนกันว่า เฮ้ยจัด ascension คือเหี้ยอะไร กูดูรายการการแข่งขันมาทุกอันแล้ว กูงงเดี๋ยวก็มี VCT อันนู้นเดี๋ยวก็มี Challenger เดี๋ยวก็ ascension มันมีอะไรบ้าง ซึ่ง ascension นะครับผมก็คือลีกรองนั่นเองครับผม คือตอนนี้เรามี VCT ที่เป็นลีกหลักที่จัดอยู่ที่เกาหลี และ ascension ก็จะเป็นลีกรองเพื่อคัดคนไปในลีกหลักนะครับผม ซึ่ง vct ascension Pacific เนี่ย จะมี ตัวแทนจากแต่ละประเทศในโซนแปซิฟิกบ้านเรานั่นเองก็คือประเทศอินเดีย ประเทศไทย เวียดนาม มาเลเซียสิงคโปร์ เกาหลี ญี่ปุ่น ฮ่องกง ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย แล้วก็ออสเตรเลียนั่นเองนะครับผม จะส่งตัวแทนแต่ละประเทศมาทำการแข่งขัน ascension นั่นเอง ซึ่งการคัดตัวแทนของแต่ละประเทศเนี่ยก็กำลังเกิดขึ้นอยู่ สำหรับประเทศไทยนะผมที่เราดูรายการกันเกือบทุกอาทิตย์เลยก็คือรายการ Challenger Split 2 นั่นเองนะผมซึ่งมีทีม mith Sharper AA fullsense NKT xerxia Grid แล้วก็ Infinity Esport และตอนนี้ Split 2 ของบ้านเรานะครับผมก็ไปยันถึง Play-off แล้ว ซึ่งเหลือแค่ 4 top team นั่นเองก็คือ mith fullsense xerxia Grid Esport ซึ่ง Play-off เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนะครับผม และการคัด Play-off นี้เพื่อหาที่ 1 ของ Split 2 เนี่ย ก็จะเป็นตัวแทนเพื่อไปแข่งขันใน Ascension ของ Pacific นั่นเอง เมื่อแต่ละประเทศเนี่ยหา top 1 ของเขามาแล้ว เขาก็จะมาแข่งขัน Ascension ในบ้านเรานั่นเอง ก็คือก็จะบินมาแข่งในประเทศไทยนั่นเองนะครับผม ใครที่สนใจทำตัวให้ว่างตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนถึงวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับผม แล้วก็เจอกันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อการแข่งขัน vct Ascension ในประเทศไทยนะผม และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอยากให้จ้าทำคลิปอะไรอีกหรือว่าอธิบายการแข่งขันอะไรอีกก็อย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม